โคนข้ามลีไปที่ภูเก็ตกันบ้างนะครับเครือข่ายองค์กรสุขภาวะในจังหวัดภูเก็ตรวมกับสสส.เปิดเวทีรับฟังสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาคีเครือข่ายและก็มีแนวทางนะครับในการเชื่อมรอยการทำงานในอนาคตโชว์แช่เชื่อมนะครับ
อืม
ตอนภูเก็ตเกาะแอ่งสุขภาวะเพื่อชีวิตแอ่งอนาคตรวมกันเราทำได้ครับ โดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับอบจ.ภูเก็ตรวมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพหรือเรารู้จักว่าสสส.นะและก็หมอวิทยาเขตภูเก็ตนะครับและก็วิทยาเขตหาดใหญ่ด้วย สมัชชาสุขภาพภูเก็ตนะครับเปิดเวทีรับฟังความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาคีเครือข่ายเพื่อได้กับเพื่อจะเชื่อมรอยการทำงานร่วมกันในอนาคตใช่ว่าแชร์เข้าไปกับโชว์ก้อนโชว์แชร์และการเชื่อมใช่ไหมและก็ชื่อต้นกับเพลอนะภูเก็ตเกาะแห่งสุขภาวะเพื่อชีวิตในอนาคตและอันนี้ก็จัดขึ้นที่โรเยนภูเก็ตซิตี้นะครับก็มีไล่ภาคส่วนเข้ารวมโดยเฉพาะตันไพโรจน์ที่ละมุนในอำเภอเมืองภูเก็ตและมาพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.พันทองชุมนุมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเวทีดังกล่าวนี้จัดขึ้น2วันนะ
โชว์ ค่ะ อืม ค่ะ
15 16ที่ผ่านมานะครับนะก็เป็นการเปิดมาที่หวาเลยครับเพื่อจะรับข้อมูลมานะและก็รวมกันออกแบบแผนแนวทางกลไกบูรณาการความร่วมมือในการสร้างพลังคนทำงานด้านสุขภาวะนั่นเองครับ
อืม อืม